สวัสดีครับก็เจอกันอีกครั้งนะฮะ ทีนี้เป็นโจทย์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง แรงทางไฟฟ้าดูบ้างนะฮะโจทย์ก็บอกงี้ครับ จุดประจุ Q1 และ Q2 นะฮะขนาดบวก 25 นาโนคูลอม และลบ 75 นาโนคูลอมนะครับอยู่ห่างกันเท่ากับ3เซนติเมตรเขาบอกว่าจงหาแรงทางไฟฟ้าที่ ข้อ1นะฮะประจุ Q1 กระทำต่อประจุ Q2 ในขณะที่ข้อ2ก็คือให้หาแรงทางไฟฟ้าที่ประจุ Q2 กระทำต่อประจุ Q1 เป็นไงฮะ แรงทางไฟฟ้าเป็นไงฮะ จากกฎข้อที่3ของนิวตันก็คือแรงที่ Q1 นะฮะกระทำกับ Q2 ก็จะมีค่าเท่ากับอะไรฮะแรงที่ Q2 กระทำต่อ Q1 แต่ละฮะมีขนาดเท่ากันทิศทางตรง กันข้ามนั่นเองโอเคนะเพราะนั้นเป็นไงฮะ ลองดู solution ครับ ก็วิธีการก็ ง่ายๆนะฮะข้อนี้ก็แทนสูตรเข้าไปแค่นั้นเองสูตรที่เราใช้คือ F อะไรฮะแรงระหว่างประจุก็จะมีค่าเท่ากับอะไรครับค่า K คูณอะไรฮะ Q1 คูณอะไรฮะ Q2 หารด้วยอะไรฮะ R ยกกำลัง2โดยที่ค่า K มีค่าอะไรครับเป็นค่าคงที่มีค่าเท่ากับ 9.0 คูณ 10 ยกกำลัง 9 อะไรฮะหน่วยเป็น นิวตันคูณอะไรครับเมตรยกกำลัง2หารด้วยคูลอมยกกำลัง2นั่นเองในขณะที่ Q1 Q2 ก็คือ ขนาดของประจุ2ประจุที่เราพิจารณาแรงที่มันกระทำต่อกันในขณะที่ค่า R คืออะไรฮะค่า R ก็คือ ระยะห่างระหว่างประจุทั้ง2หน่วยเป็น เมตรนั่นเองเพราะนั้นเป็นไงฮะเราก็แทนค่าเข้าไปง่ายๆไม่มี อะไรซับซ้อนนะฮะ F ก็มีค่าเท่ากับ9อะไรฮะคูณอะไรครับ10ยกกำลัง9คูณด้วยอะไรฮะ คูณด้วยขนาดของประจุ Q1 ก็คือบวกอะไรฮะบวก25นาโนก็คืออะไรครับ10ยกกำลังลบ9คูลอมคูณด้วยอะไรฮะคูณด้วยลบ75นาโนคูลอมก็คูณด้วย10ยกกำลังลบ9หน่วยก็เป็นคูลอมหารด้วยอะไรฮะ หารด้วย ระยะห่างระหว่างประจุทั้งสองเนื่องจากระยะห่างที่โจทย์ให้มีหน่วยเป็นอะไรฮะหน่วยเป็นเซนติเมตรแต่ว่าในสมการอะไรฮะ สมการหลักของเราค่าอาจจะต้องมีหน่วยเป็น เมตรเพราะนั้นเราก็เปลี่ยนจาก3เซนติเมตรเป็นอะไรฮะเป็นเซนติเมตรก็เขียน3อะไรฮะ 3.0 เซนติเมตรเราต้องการเปลี่ยน เซนติเมตรไปเป็นเมตรเราก็เอาอัตราส่วนที่อะไรฮะอัตราส่วนที่เซนติเมตรอยู่ด้านล่าง คูณเข้าไปถูกต้องไหมฮะอัตราส่วนนั้นก็คืออะไรฮะ1อะไรฮะ1เมตรมีค่าเท่ากับ100เซนติเมตรที่เอาอัตราส่วน ที่อะไรฮะเซนติเมตรอยู่ด้านล่างคูณเข้าไปเพราะเราต้องการอะไรฮะกำจัดเซนติเมตรที่อยู่ ด้านบนนั่นเองเพราะนั้นเป็นไงฮะเซนติเมตรก็ตัดเซนติเมตรเพราะนั้นเป็นไงฮะ3เซนติเมตรก็จะมีค่าเท่ากับ3ส่วน100อะไรฮะเมตรนั่นเองค่านี้ก็ยกกำลังสองจากนั้นเป็นไงฮะเราก็กดเครื่องคิดเลขมาก็จะได้ว่าค่า F มีค่าเท่ากับอะไรครับ0. อะไรฮะ01 9นิวตันมีค่าเป็นเครื่องหมาย ลบถูกต้องไหมฮะค่าลบความหมายตัวนี้ก็คืออะไรฮะก็คือเป็นแรงอะไรฮะเป็นแรงดึงดูดกันเองโอเคนะแรงดึงดูดกันจะเกิดก็ต่อเมื่อประจุลบกับอะไรฮะประจุบวกออกแรง ออกแรงถึงกันนั่นเองแรงนี้ก็จะเป็นแรงที่อะไรฮะประจุลบกระทำกับอะไรฮะประจุบวกในขณะที่แรงอีกตัวหนึ่งที่กระทำกับประจุลบก็จะเป็นแรงที่อะไรฮะแรงที่ประจุบวกกระทำกับประจุลบก็คือบวกเป็นไงฮะบวกดึงลบเข้ามาหาตัวเองเพราะฉะนั้นแรงที่ประจุบวกกระทำกับประจุลบก็จะมากระทำที่ประจุลบแล้วก็ดึงลบเข้าหาบวกถูกต้องไหมฮะในขณะที่แรงที่ลบกระทำกับประจุบวกก็คืออะไรฮะก็คือแรงที่ลบดึงบวกเข้าหาตัวเองเพราะฉะนั้นเป็นไงฮะแรงก็จะมาทำกับที่ประจุบวกดึงอะไรฮะประจุบวกเข้าหาประจุลบเพราะฉะนั้นทิศทางก็จะมีทิศไปทางด้านซ้ายเพราะฉะนั้นเป็นไงฮะเราก็จะได้ว่า F ที่อะไรฮะ F ที่ Q1 กระทำกับอะไรฮะ Q2 ก็มีค่าเท่ากับลบอะไรฮะ 0.019 นิวตันถ้าเราเขียนอะไรฮะถ้าเราเขียนรูปแรง ของอะไรฮะที่ Q1 กระทำกับ Q2 สมมุติให้ตัวนี้เป็นอะไรฮะตัวนี้ให้เป็นประจุอะไรฮะ Q1 ซึ่งเป็นบวกในขณะที่ประจุตัวนี้เป็นอะไรฮะเป็นลบ Q2 ซึ่งเป็นประจุลบถูกต้องไหมฮะเพราะนั้นแรงที่อะไรฮะ แรงที่ประจุ Q1 กระทำกับ ประจุ Q2 เป็นไงฮะก็จะกระทำที่ Q2 แล้วดึงเข้าหาอะไรฮะดึงเข้าหา Q1 เนื่องจากเป็น แรงดูดนั่นเองถูกต้องไหมฮะเพราะนั้น F ตัวนี้ก็จะเป็น F ที่อะไรฮะ Q1 กระทำกับ Q2 ในขณะเดียวกันมีขนาดเท่ากับเท่าไหร่ครับมีขนาดเท่ากับลบ 0. อะไรฮะ019 นิวตันในขณะที่แรงที่อะไรฮะ แรงที่ Q2 กระทำกับ Q1 ก็เป็นแรงที่กระทำกับ Q1 ถูกต้องไหมฮะเนื่องจากเป็นแรงดูดเพราะนั้นเป็นไงฮะ แรงที่ Q2 กระทำกับ Q1 ก็จะ ดึงอะไรฮะ ดึง Q1 เข้าหา Q2 นั่นเองเพราะฉะนั้น F ตัวนี้ก็คืออะไรฮะ F ตัวนี้ก็คือ F ที่ Q2 กระทำกับอะไรฮะ Q1 ถูกต้องไหมฮะมีขนาดเท่ากับเท่าไหร่ครับก็มีขนาดเท่ากับลบอะไรฮะ 0.019 นิวตันเช่นเดียวกันเป็นไงฮะเราจะสังเกตเห็นว่ามีขนาดเท่ากันแต่เป็นไงฮะ มีทิศทางตรงกันข้ามกันโอเคนะฮะข้อนี้ก็ ง่ายๆไม่มีอะไรซับซ้อนก็คลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ